อ่ะแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับเพชรปวริศ ทีบีเอ็มยิมครับ
เก็บตัวอยู่ทีบีเอ็มยิม
ครับ
กี่วันรอบนี้
เก็บอยู่นานนะครับ ไปอยู่ไปอยู่ที่นั่นเลยครับ
นะ หลายก็คืออยู่ตอนเก็บตัวอยู่นั่นตลอด
ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
กัดร้อยยี่สิบสามครับ
เป็นไงเมื่อเช้ามาสอบ
มาเกินอยู่จุดหกครับ
จุดหก
ร้อยยี่สิบสามจุดหกครับ
สบายสบายสัก
ครับสบายครับ
เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงได้
ครับ
ประมาณคู่ชกนี่เราเคยไปชกกันไหม
เคยชกครั้ง
กี่กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงผลงาน
แพ้ครับ
แพ้วันนั้นแพ้ไงแพ้แรงหรือว่าแพ้เหลี่ยมหรือว่าแพ้ทรง
แพ้ฝีมือครับ
แพ้ฝีมือแต่วันนี้กลับมาเจอกันใหม่
ครับ
เรามีอะไร เสริมใหม่ๆไหม
ก็มีแก้ทางครับ
เรามวยสไตล์มวยฝีมือหรือมวยเข่า
มวยเข่าครับ
ยาวๆนี่เข่าแน่นอนนะนะ
ครับผม
อายุเท่าไหร่ปีนี้
สิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
ห้าสิบห้า
เป็นไงผลงานสามไฟต์จำได้ไหม
ผลงานต่อไป
เอาไฟต์ล่าสุดดีวะ
ไปชนะลมโชยครับชนะน็อกยกสี่ครับ
ร้อย ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยร้อยสิบสอง
โควิดรอบนี้นี่กี่ครั้งแล้วชก
ร้อยร้อย
ครั้งแรก
ครั้ง
ครั้งสองครั้ง
ครั้งสองครั้งครับ
ครั้งสองครั้งนะเอาเป็นคนลูกหลานจังหวัดไหนเนี่ย
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชเอากว้าแขวนครับเลยวันนี้จองคราบติดตามผมด้วย
ครับก็พี่น้องเจ้านครช่วยเชียร์เป็นโปรดิษด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
เราสูงกว่าเขาไหม นิดนึง
นิดนิดนึงครับ
นิดนึง
ครับ
หันหลังมาดิหันหลังมา นี่ครับเนื้อตัวคู่ที่สี่ปกติคู่ที่หนึ่งนะแต่เปลี่ยนไปคู่ที่สี่โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผมสวัสดีครับ แนะนำตัวเลย
ปอปอไฟโบสามหกศูนย์ครับ
สามหกศูนย์เมื่อก่อนสีเสื้ออะไร
สิงสิงห์ป้อมปราบครับ
สิงห์ป้อมปราบซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
พัทยาครับ
ค่าย
ไฟโบสามหกศูนย์ครับ
เป็นไงมันคู่ปั้มคู่ซ้อมคู่เตะอะไรเยอะไหม
เยอะครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสิบสามครับ
เป็นไงเมื่อเช้าเหยียบตาชั่ง
เกินจุดสี่ครับ
เกินจุดสี่สบายสบาย
ครับ
น้ำหนักนี่ปกติมันขึ้นรายการมาเราสิบสองใช่ไหม
ครับผม
ใครขอใครหรือไงเราไม่รู้หรือว่าเขาขอมา
ไม่ไม่ไม่รู้ครับ
แล้ววันนี้ไฟแรกมาตั้งแต่โควิดเนี่ย
ครับผม
เป็นไงเมื่อก่อนเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดครับ
ขึ้นมาร้อยสิบสามนี่มันใหญ่ไปไหม
พอดีครับ กินเยอะด้วยครับ
กินเยอะร่างกายดีขึ้น
ครับ
ต้องต้องมันเติบโตทุกวันนะนะ
ครับ
เราเป็นมวยสไตล์ไง
ฝีมือครับ
ฝีมือคู่ชกเห็นอะไรเขาไหมน่ากลัวไหม
ก็น่ากลัวอยู่ครับ
เขาเป็นมวยยังไง
มวยเข่าครับ
มวยเข่าฝีมือเจอเข่า
ครับ
ถ้าถ้าว่าป้องกันได้โอเคป้องกันไม่ได้ก็ชกเที่ยงนะวันนี้นะเคยชกกลางวันกี่ครั้งแล้ว
ครับ สี่ห้าครั้งได้ครับ
สี่ห้าครั้งก็ถือว่าไม่มีปัญหานะน้ำหนักปล่อยๆเป็นไงบ้าง
หนักบ่อยๆห้าสิบห้าห้าสิบหก
ผลงานเป็นไงสามไฟต์ล่าสุดเตะกับใครบ้าง
ต่อยกับสตังทองแล้วก็ อีกสองคนจำไม่ได้
เอาล่าสุดดีวะ
สตังทองครับ
ตังทองที่ไหน
ที่พีทครับ
ที่พีชใช่ไหมเป็นไงผลงานวันนั้น
ชนะแตกยกสาม
ชนะแตกนะเอาเป็นคนจังหวัด
สงขลา
สงขลาเอาฝากแฟนคลับเลยช่องสามวันนี้
ก็พี่น้องเจ้าสงขลาช่วยเชียร์ด้วยครับ เต็มที่ครับ
อ่าหันหลังหน่อยดิเป็นไงร่างกายโอ้โหเหงื่อไม่ออกเลยลดไปจุดนิดหน่อยในดูนี่โอเคขอบคุณมากน้องใจครับผมสวัสดีครับ